สวัสดีครับผมอยู่ผม Nickser Channel แล้ววันนี้อยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับในส่วนคลิปนี้ผมจะมาสุ่มมิโดริยะกับอุรากะเป็นตู้ใหม่ที่เข้ามาแต่เป็นตัวละครไม่ใหม่นะแต่เป็นตู้ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น rerun เข้ามานั่นแหละนะครับผมเป็นประมาณนั้น แล้ววันนี้ผมมีทั้งหมด 2,000 เพชรนะมันจะมีแบบ step up ด้วยนะกด 5 ครั้งนะครับในส่วนตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่หรือว่า แบบว่ามีตัวเล่นอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นก็ไปรอตู้อื่นก็ได้นะครับไปรอตู้หน้าก็ได้เพราะ ข่าวใหม่มาว่าอะไรนะ Best Genius จะมานะครับผมไอชุดน้ำเงิน Best Genius นะครับผมจะมานะครับผมเป็นตัวละครใหม่มั้งนะครับน่าจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับตัวละครใหม่นั่นแหละ นะครับผม อ่ะนี่จะเป็นของตัวนี้ถ้าเกิดใครงั้นก็ไปรอดูไอตัวนั้นก่อนก็ได้นะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะแต่ช่วงนี้ผมก็เสียงอาจจะแปลกไปหน่อยนะ <coughs> เป็นไข้นะครับทุกคนเป็นมาวันนี้เข้าวันที่3แล้วที่ยังจะมาทำคลิปสุ่มไอ้ตู้นี้นานแล้วล่ะ จะมาทำลงตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนแล้วล่ะแต่เป็นไข้นะครับเพราะตู้มันมาเมื่อวันซืนมั้งนะครับผมอ่ะ มีประมาณ2,000เพชรนี่ผมก็จะกดได้ประมาณ5 step แล้วก็มีอีก10ตัว10ตัวนี้ผมจะเอาลงกับตู้นี้นะผมจะขอแก้มือหน่อย นะครับมันไม่ออกนะครับผม ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเป็นประมาณนี้ ตัวส่วนในส่วนของตัว นะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ใครชอบก็สามารถสุ่มได้เลย นะครับผม นี่ จะเป็นมาชุดแบบว่า เวทมนต์ชุดอัศวินในธีมเดียวกับอัศวินของอีดะนะครับผมที่คลิปที่แล้วของอีดะนะหัวหน้าห้อง A นะครับผม ธีมเดียวกันนะครับผมจะเป็น2ตัวนี้เลย นะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดนะครับ2ใบ นี่ นะ นี่การ์ดนี้ก็น่าหานะครับผม การ์ดอันนี้ก็ได้อยู่ นะครับผมมัน Max HP นะ 45% นะครับผมแล้วก็ Speed อ่ะมาเรามาลองกันดีกว่านะทุกคน ทีแรกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะ ไปแล้วคลิปหน้าถ้าเกิดตู้ เบสจีนี้จะไม่มาผมจะมาทำลายกันดั้มลงนะครับผมเพราะว่ากะจะมาทำลายกันดั้มแล้วล่ะคลิปเนี้ยแหละจะมาทำแล้วล่ะแต่ว่าตู้มันมาแล้วผมเลยต้องมาทำมันก่อนก็เลยยังไม่ได้ไปทำลายกันดั้มสักทีนะครับผมถ้าเกิดใคร รออยากชมก็ รอชมได้นะครับผมเป็นตู้ เป็นระดับตัวใหม่เลยของกันดั้มนะครับผมเป็นระดับใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งออกยากมากผมไปลองมาแล้วนะครับผม ไม่น่ามีอุ้ย
私は
อุ้ย
都市部で多くの人に注目されて、
แสงอะไรมันไม่มาเลยผมรีบไปหน่อยเปล่าทุกคน
この美貌
มันบุบบับบุบบับบุบบับมาเลยจะมีอัน2อันเหรอ มี2อันใช่ไหม ปั๊บ2อันนะได้ การ์ดหน้าตู้มาใบหนึ่งนะครับผมถือว่าดวงดีไปทีก็ได้ดวงดีนะครับผม ไป เพื่อไม่ให้การเสียเวลารอบที่2นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็สามารถกดให้ผมได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครโดนไปกี่ครั้งก็สามารถคอมเมนต์กันได้ นะครับผมว่ามันเป็นช่องใหม่ไงผมก็อยากให้มันรันๆหน่อยนะทุกคนให้มันแบบพอมีคนดูให้คนให้คลิปมัน ให้คนอื่นได้เห็นนะอะไรประมาณนั้นนะให้มันพอมีประมาณหนึ่งให้แบบว่ามันไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของทุกคนได้อะไรประมาณนั้นนะทุกคนหน้าฟีดของมันได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม มาต่อ <coughs> โหไม่มีอะไรเลยทุกคน น่าจะไม่มีอะไรนะครับอันนี้แม่ไม่มีของแท้ นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอย่างที่ผมบอกผมจะไม่รู้ว่าจะทำเป็นสุ่ม ตู้เลยหรือว่าจะสอน มือใหม่รีระบบรีหรือนี่นั่นก่อนหรือเปล่าหาตัวอะไรหรือเปล่านะครับผม อาจจะมาทำคลิปสุ่มก่อนนะครับผมแล้วก็ รีเข้าไปทีหลังแล้วกันเพราะว่าพวกมือใหม่นู่นนี่นั่น มันต้องรอตู้อันนั้นมาแต่ว่าเห็นมีระดับใหม่อย่างนี้มามือใหม่ก็เริ่มจากอันนี้ได้เลยนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับผม มา สักตัวไหมสักตัวไหม ขอสักตัว มาเอ้ยแสงมาแสงมา มาเอาไหมมาเอาไหมมาขอหน้าตู้สักตัวไหม โชว์ช่ำไปหนึ่งทีบัม ผมไปเปิดนอกรอบมาอีก2ทีนะไอดีหลักไอตู้ ย้อนหลัง25ปีเอ้ย2025นะครับผมผมไปเปิด มาอีก2ที ได้พรีเซนต์ไมค์กับอะไรมานะ ไอ มือสไนไอทุกคนชื่ออะไรนะตัวม่วงๆนะครับผมไอสไนมือตรงแขนนะที่กลายเป็นสไนได้ นะครับผมได้2ตัวนั้นมาโอ้โหได้แต่ตัวที่ไม่ต้องการนะครับผมดีถามว่าดีไหมดีแต่ผมไม่ต้องการนะครับผมผมอยากได้อย่างที่ผมบอกไอ Invisible Girl แล้วก็ เอาไม้นะครับแต่มันไม่ออกเลย นะครับตัว อย่างAll for One อะไรก็ไม่ออกนะครับผมแย่จัง แย่จังนะครับผม ไปโอ้โหตัวเดียวแน่เลย เลื่อนลอยนะครับผมเลี้ยวแหลกเลยโอ้โห ได้ memory มานะครับ UR นะครับผม นานพักประมาณหนึ่งแล้วนะอันนี้ นานพักหนึ่งแล้วเพราะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่เห็นอันนี้มันมาพักใหญ่แล้วนะ ขอบคุณที่ผ่านเข้ามานะครับผม แต่อย่าผ่านมาเลยดีกว่านะครับผมตัวอย่างนี้การ์ดอย่างนี้นะครับผม ไปกันต่อนะครับผม สักตัวไว้สักตัว สักตัวให้แบบว่าคนดูรู้เลยว่าเฮ้ย ก็ไม่เกลือนะอะไรประมาณนั้น มาโอ้โหออไม้ไม่อยู่นะครับออไม้ไปทำธุระนะครับผมโอ้โหเรียบร้อย SR นะครับ ไม่มีแสงอะไรทั้งนั้น ไป โอ้โหได้เสร็จไปแล้วที่สุดท้ายนะครับผมทุกคนของตู้นี้แล้วเราก็จะไปลองตู้อันนั้น สักทีหนึ่งนะครับผม ช้าจัง นะครับ มา ทีสุดท้ายนี่ครับผม อุ้ยโหล11ว่ะต้องมีและต้องมานะครับผมโอ้โหเวรแล้ว นะครับผม มาขอละ ปั๊บ ปั๊บยังไง มาดิออไม้ชี้มาดิ มาดิ แสงอย่างนี้มาแน่นะ UR นะครับผม ต้องไปลุ้นกันว่าเป็นอะไรนะครับ โทโคยามิฟูมิคังเงะ อันนี้ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ดีแล้วดีแล้วตกใจนะครับผม ไปมายัง ปั๊บโอ้โหมาหัวจานไอสวะแดงแน่ๆนะครับ โอ้โหไอสวะอีกแล้ว โอ้โหอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นด้วยไอสวะคู่เลยนะโหช่องหน้าช่องผมเป็นไอสวะก็ไม่น่ามาให้ผมอย่างนี้นะผมเห็นเอ้ยไอสวะม่วงนะครับผม ก็ไม่น่าเอามานะครับเห็นผมเป็นหน้าช่องนะครับ ไม่น่าเลยจริงๆ โอ้โหเจ็บจัด นะครับผม เดี๋ยวผมดุแมวผมนิดนึงนะครับผมเพราะเราเป็นคลิปแบบเร็วๆอยู่แล้วอย่าไปตรงนั้นนะ มาต่อนะครับผมโอ้โหไม่มาเลยนะทุกคน โคตรแย่นะครับ โอ้โหที่ผ่านมาขอบใจจริงๆนะครับผม ที่เธอทิ้งฉันไว้ให้เข้าใจนะไอ้สัส <laughs> โอ้โหเอ้ย เจ็บจัดนะครับผม ช่วงนี้ ช่วงหลังๆนี้ผมเริ่มสุ่มไม่ออกแล้วนะ พวกหน้าตู้ตัวดีๆอะไรพวกนี้เริ่มไม่ออกแล้วนะ ขอละสักตัวหนึ่งให้โชว์ละออไหม ถึงจะเป็น ID นี้ก็เถอะนะครับผมแต่ขอสักหน่อย I love you game นะครับผม I love you game my hero ultra impact นะครับผม แต่ที่จริงผมชอบหนังนั่นแหละ <laughs> ชอบการ์ตูนมากกว่านะครับผมที่เกมไม่ชอบแม่งเกลือมาก ผมอยากไอ้นี่ผมชอบไอ้ลัมโบ้มากกว่านะครับผม ถ้าเกิดเป็นพวก My Hero นะครับผมนี่ไม่น่ามีอะไรนะครับผม แตกๆไปหนึ่งทีเป้งนะครับผมโอ้ยจบจัด เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ มาไวไปไวนะครับว่า ยังเป็นหวัด <coughs> อยู่นะครับผม เสียงก็จะแปลกๆนิดนึง นะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรละ นะครับ ได้แต่ หลุดเลทมาทั้งนั้นเลย นะครับผม แค้นเลย ได้มาเพิ่ม3ตัวเท่านั้นนะครับผม ได้เพิ่มมา3ตัวแล้วก็ได้การ์ด memory มานะครับผม เป็นประมาณนี้ นะ อย่างจี๊ด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับผมใครอยากเล่นไลน์กันบ้างก็อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยล่ะนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม